สวัสดีครับ PrePlay ผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวผมในการใช้งานตัวเจ้า Tecno Pova 5 Pro ผมหลังจากที่พีใช้งานมา 2 เดือนนะผมกับตัวนี้บอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนในราคา 5,000 ที่โคตรของโคตรคุ้มได้เลยครับผมกับตัวนี้ดีไซน์ด้านหลังคือสวยงามมากครับไฟผมสามารถปรับแต่งได้บอกเลยว่าตัวนี้ไฟด้านหลังนี่คือกินขาดแน่นอนครับในการออกแบบเห็นไหมครับผมด้านหลังเป็นไฟผม turbo light ในการออกแบบเป็นไซไฟพีใช้งานมา 2 เดือนครับพีพกไปนอกสถานที่มีคนบอกว่าเฮ้ยโทรศัพท์ใครอ่ะทำไมสวยจังก็โทรศัพท์เรานี่แหละผมบอกเลยว่าโทรศัพท์เครื่องนี้คือมันว้าวมากมีแต่คนเห็นว่าดีไซน์แบบกินขาดเหมือนหลักหมื่นเลยครับผมกับดีไซน์แบบมีไฟ turbo light สวยงามมากครับในการปรับไฟตัวนี้ก็สามารถปรับได้ผมง่ายๆผมในการปรับไฟเราก็ปรับได้ที่นะผมตัวที่เป็นการตั้งค่าผมแบบนี้เลยนี่ครับแล้วก็ไปที่ฟังก์ชันพิเศษครับแล้วก็ไปที่ตรงนี้ครับผม เอฟเฟกต์แสงพื้นหลังครับมันก็จะปรับเพลงปรับเริ่มต้นแล้วก็ปรับการแจ้งเตือนครับปรับการโทรเข้านี่ครับก็เปิดได้ผม ดู หายใจ งานเลี้ยง นี่ครับดูครับว่ามัน work มาก โคตรสวยครับ มันสวยจริง ดู สีแดงนะครับผมตอนนี้ เป็นการดีไซน์ที่ลงตัวมากกับตัว Tecno Pova 5 Pro 5G ตัวนี้ครับคือใช้งานมา 2 เดือนเวลาจับเห็นไหมครับ สวยครับผมบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่โคตรสวยอะเรื่องดีไซน์นี่พีให้ 10 เต็ม 10 จริงๆครับใน rate ราคา 5,000 ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่าคุ้มราคามากครับผมสามารถสั่งซื้อผมที่พีแนบลิงก์นะผมจะมีโปรโมชั่นผมที่ 12 เดือน 2 ผมกับราคา rate ประมาณ 5,000 เพื่อนลองไปกดดูครับหรือว่าใน TikTok Shop ก็ได้หรือว่าใน Lazada ผมกับ Official ของ Tecno นะครับบอกเลยว่าตัวนี้คือคำว่าโคตรคุ้มได้เลยกับการดีไซน์นี่พีให้ 10 เต็ม 10 เลยครับกับตัวนี้นี่ครับมาดูผมบริเวณด้านข้างที่พีใช้งานมาครับเกือบ 2 เดือนถือว่ารอยผมมันไม่เกิดรอยนะครับคือจับทั่วไปครับรอยนิ้วมือมันติดยากครับในการใช้งานแต่ด้านหลังก็ตรงๆเลยครับว่าเวลาจับครับมันจะเกิดรอยนิ้วมือง่ายอันนี้แบบพูดภาษาบ้านๆแบบตรงๆเลยแบบเรียวๆเลยคือว่าตรงนี้ผมลายมันแบบมันติดง่ายครับเพราะว่ามันเป็นกระจกที่ดีไซน์แบบเป็นฝาหลังพลาสติกแต่มันดีไซน์เหมือนคล้ายๆกระจกครับมันจะมีแสงสะท้อนออกมาครับได้อย่างลงตัวมากกับตัวนี้นะผมสำหรับกล้องผมตัวนี้กล้อง50 ล้านนะครับกับราคาฟังก่อน 5,000 ครับ กล้องหลัง 50 ล้านแล้วผมบอกเลยว่าตัว AI ทำงานได้อย่างดีมากกับตัวกล้องในการใช้งานตัวนี้นะครับบอกเลยว่ากล้องที่พีสัมผัสมาเป็นกล้องหลังที่คุณภาพนี่แบบเกินคำว่าคุ้มจริงๆครับในการใช้งานดูครับดูกล้องหลังครับ ไม่อวยครับถ่ายคนก็คือคนครับไม่เหมือนบางยี่ห้อที่หลัก 40,000 ครับถ่ายคนที่เป็นผีครับเป็นของยี่ห้อผลไม้แล้วกันเนาะกล้องหน้าผลไม้นี่แบบบอกเลยว่า มันก็เทียบให้ดูแล้วกันเนาะตอนนี้พีก็มี iPhone อยู่ครับพี่ขอเทียบดูว่าเปรียบเทียบแล้วกันว่าถ้าพีจะเลือกถ่ายผมถ่ายกล้องหน้านะครับถ่าย iPhone ที่ราคาเกือบครึ่งแสนนะครับไม่เกือบครึ่งแสนหรอกบางทีก็เกือบ 50,000แล้วตอนนี้ครับเดี๋ยวพี่ให้เปิดให้ดูแล้วกันว่าเป็นไงบ้างผมกับตัวนี้นะนี่ ให้ดูเลยว่าในการถ่ายรูปเป็นไงบ้างสำหรับกล้องหน้านะครับ นี่โอ้นี่ครับ นี่ครับ บอกเลยว่ามันเป็นกล้องหน้าที่แบบ ให้ดูครับ นี่อันนี้แบบสดๆเลยนะครับแบบไม่มีการตัดต่อแบบเรียวๆเลยนะครับว่ามันเป็นไงบ้างอันนี้ iPhone ครับ iPhone ดูครับว่า ก็ตามจริงครับแต่ถ้าใครอยากได้รูปภาพแบบ เอาไปลงแล้วมันดูดีของเราครับก็ตัว Tecno Pova
มันนั่นน่ะ
5 Pro 5G นะครับผม
มันเหลืองอ่ะ
มันก็จะออกเป็นนวลๆครับแต่กล้องบางทีมันอาจจะปรับเป็นแบบ auto นะกล้องวิดีโอที่พีถ่ายนะครับแต่หากไว้ว่า
เดี๋ยวแนบรูปเข้าไปได้
iPhone นะครับผมมันก็นี่ครับเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะแบบนี้ นี่ครับ นี่ ประมาณนี้ iPhone ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลยครับผมนี่แหละเรื่องกล้องหน้าผมบอกเลยว่ากล้องหน้า16ล้านคือถ่ายตัวรูปภาพคือดีมากครับกล้องหลัง50ล้านคือจับ auto focus ได้อย่างดีจริง happy จังอ่ะชอบ กล้องหลังครับเวลาถ่าย portrait นี่ทำหน้าชัดหลังเบลอโคตรดีเลยครับบอกเลยว่าทำหน้าชัดหลังเบลอนี่พีให้เป็นสมาร์ทโฟน rate ราคา 5,000 ที่ถ่ายกล้องหน้าคือดีมากครับกล้องหลังก็ดีมากครับ portrait นี่แบบ สุดยอดมากเลยอ่ะดูอันนี้ portrait ที่พีถ่ายมาครับ คือมัน work มากกับการใช้งานตัวนี้ครับบอกเลยว่าเรื่องกล้องนี้สำหรับราคา 5,000 นี่แบบสุดยอดมากใช้มา2เดือนครับบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่โคตรคุ้มค่าคุ้มราคามากเรื่องกล้องนี่หายห่วงครับใครต้องการสมาร์ทโฟนเฮ้ย เรื่องกล้องดีแล้วมาดูเรื่องเล่นเกมครับหลังจากเล่นเกมมาแล้ว2เดือนที่พีใช้งานมา ROV บอกเลยว่าปรับสูงได้ครับกินขาดมาก frame rate นิ่งจริงครับพีเชื่อมต่อผ่านตัว Wi-Fi 2.4 Wi-Fi 5 และขึ้น 5G ครับแล้วก็ตัวนี้ผมใช้ตัว CPU Dimensity นะครับผมซีรีส์ 6000 ตัวนี้บอกเลยว่าเป็น CPU ที่ใช้งานได้เนียบมากแล้วก็มันจัดการความร้อนกับตัว Dimensity 6080 ตัวนี้บอกเลยว่าหายห่วงมากในการใช้งานครับ ROM พีใช้คือตัว 256 นะครับผมแล้วก็แรมตัวนี้พีใช้คือตัว แรม8 จิกแล้วก็ตัวนี้ผมสามารถบวกแรมพัทคือ8 จิก บอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่เกินคำว่าคุ้มครับในส่วนราคา rate 5,000 ครับก็จะอยู่ที่ ROM นะครับผม128มันจะมาจำหน่ายที่ 128 กับ 256 กับผมตัวนี้บอกเลยว่าแบต 5,000 fast charge 68 วัตต์ ราคา 50,000 น่ะ fast charge แค่ 25 วัตต์ ไม่เกิน 30 อันนี้ราคา 5,000 ครับ fast charge 68 วัตต์ อันนี้พีไม่ใช่บูลพีไม่ได้บูลลี่นะครับ ไม่ได้บูลลี่ อันนี้เป็นเพราะว่าตัวนี้ราคาเกือบ 50,000 นะครับ แต่ได้ fast charge แค่ 30 วัตต์ แต่ตัวนี้ชาร์จเร็วเต็มนะครับผมก็คือ 45 นาที แบต 100%เต็ม สุดยอดมาก มาดูผมเรื่องเสียงลำโพงตัวนี้เป็นลำโพง 2 ตัวเป็นแบบ DTS นะครับ บอกเลยว่าลำโพงตัวนี้ปรับเสียงคือดีมาก เป็นลำโพงที่ใช้งานเรื่องเสียงนี่บอกเลยว่ามันเป็นเสียงที่เสียงดังฟังชัดมาก ผมบอกเลยนี่ พี่ขอเปิดเสียงให้ดูครับ ดู 5,000 ครับ 5,000 เสียงโคตรดีใช้งานมาแบบคนว้าวมากว่าเฮ้ยสมาร์ทโฟนอะไรอ่ะทำไมเสียงดีจังอ่ะ ดูลำโพง2ตัวครับ อยู่ตรงนี้กับตรงนี้หายห่วงครับ แล้วลำโพงตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นลำโพง2ตัวพีเล่นเกม PUBG Mobile ครับ เราจะรู้ว่าศัตรูอยู่ฝั่งนะครับศัตรูมาฝั่งซ้ายลำโพงมันทำงานฝั่งซ้ายครับ คือราคา rate นี้ดีมากครับ แล้วศัตรูมาฝั่งขวาครับ เราก็สามารถรู้ว่าศัตรูอยู่ฝั่งไหน ซึ่งเกม PUBG ปรับได้เป็น HD ตอบโจทย์มากในการใช้งานครับ Free Fire Map ปรับได้สูงสุดของเกมเลย เพราะว่าเกมนี้ผม collab กับเกม Free Fire ผมกับตัวเทคโนตัวนี้ครับผมเป็นการ collab ในการใช้งานกับเกม Free Fire นะครับ แล้วก็เกมที่พี่ใช้อีกคือ Genshin Impact ครับ บอกเลยว่าหายห่วงมากในการใช้งานครับ ในการ collab ครั้งนี้ผมกับตัวเทคโนเนาะก็จะมีการแจ้งเตือนนะผมเท่มากเลยอ่ะ พี่จะแจ้งเตือนโดยใช้ดนตรีผมของเกม Free Fire มาเลยเดี๋ยวโดโดโดนี่นี่ครับปึ๊บ
Dominating.
นี่
กี่คนเข้ามา
บางทีพี่ก็ตกใจนะครับ เพราะว่าพี่มีคนข้อความมากลางคืนนี่ตกใจมาก มันเท่อยู่นะ แต่มันก็ตกใจอยู่นะครับ ตัวอย่างเช่นนะ พี่เอาตรงนี้
แตกหนึ่ง
เนี่ย แล้วพี่แบบรู้สึกว่ากลางคืนเนี่ยมันก็ดีอ่ะ มันเท่ดีมากเลย
Ortamın hakimi. กี่คนเข้ามา
ดูเท่มาก สุดยอดมากครับ ดู
เจ้าสนามรบ
อันเนี้ยคือแบบเรากลางคืนเราอ
Durdurulamıyor.
ยู่คนเดียวมาก็แอบรู้สึกว่ามันดีมากครับ
เจ้าสนามรบ
เสียงดังฟังชัดมากเลยในการใช้งานตัวนี้ครับ หน้าจอเป็นหน้าจอ 6.78 นิ้วครับ หน้าจอคือดีไซน์ไม่ได้โบราณนะครับ ไม่ได้แบบโบราณแบบติ่งเยอะๆเหมือน iPhone นะครับ iPhone บางทีติ่งเยอะเห็นไหมอันนี้เขาไม่ใช่จุดครับ ราคา 5,000 เขาทำได้ขนาดนี้แล้ว ไป iPhone นี่พักก่อนครับ ราคา 5,000 ราคา 50,000 กับ 5,000 นี่แตกต่างเกือบ 10 เท่าเลยนะครับ แต่อันนี้เห็นไหมมีจุดให้ตัว ROM ครับที่ใช้งานมาจากประสบการณ์ 2 เดือนเลยว่า ROM มันใช้งานดีนะ บอกเลยว่า ROM ตัวนี้ครับผมมันก็อาจจะไม่สู้แบบ Android ราคา rate 20,000 30,000 หรือว่า 10,000 ครับแต่โพยว่าราคา 5,000 น่ะ คนทั่วไปใช้งานได้ดีมากครับเล่น TikTok เล่น IG เล่น Twitter ปัดซ้ายขึ้นลงทุกอย่างคือมันเกินคำว่าคุ้มอ่ะไม่อวยครับพูดตรงๆเลยว่าเป็นรุ่นที่พีใช้งานมา 2 เดือนแบตอึด แบตคืออึดแล้วก็เล่นเกมดีลำโพงดีหน้าจอทัชดีหน้าจอปรับไป120 เฮิร์ตซ์ปรับ 60 90 120 สามารถปรับได้ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่เกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากครับผมแล้วก็ในการเชื่อมต่อผมบอกเลยว่าเชื่อมต่อได้เสถียรมากกับคลื่น 5G กับตัว Dimensity 6080 นะผมสำหรับวันนี้ PrePlay ขอจบคลิปนะผมในการแชร์ประสบการณ์ในการใช้งานมา 2 เดือนกับเจ้าตัว Tecno Pova 5 Pro 5G ตัวนี้ผมแล้วก็สามารถไปสั่งซื้อผมลิงก์ที่พีแนบด้านล่างให้ผมเพื่อสนับสนุนในการสั่งซื้อผมสามารถกดลิงก์ที่พีแนบให้ผมในการใช้งานตัวนี้บอกเลยว่า work มากครับสำหรับนี้พีเพขอจบคลิปผมในการรีวิวเป็นเท่านี้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ